กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พวกผม BLACKLiSTS1 เคยนะโดยในวันนี้ครับผมมีข่าวทางด้านของเกมถังซาน Open World ตัวใหม่นะเขาบอกว่าตัวใหม่มันไม่ใช่ตัวที่แบบ ที่ผมเนี่ยเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันมีทั้งข้อมูลหลุดของผู้เล่น มันคือค่ายเดียวกันนั่นแหละนะครับผมกับตัว Turn-Based ไอตัวนั้นเนี่ยภาพสวยอยู่แล้วนะครับผมไม่มีปัญหาแต่สำหรับอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็น Open World จริงๆหรอแล้วแบบ Open World ในปีหน้าเนี่ยถังซาน Open World อ่ะมันจะมีอยู่ประมาณ2เวอร์ชัน <laughs> มันก็เลยแบบ มันไม่น่าเชื่อถืออ่ะด้วยความที่ว่าเกมแนวนี้เนี่ยมันน่าจะใช้งบมหาศาลใช่ไหมล่ะและแบบมันจะเปิดพร้อมกันไอ้ตัวนั้นเนี่ยก็นัดหมายอยู่ที่ราวๆเดือน3ของปีหน้าส่วนตัวนี้ก็เปิดทดสอบ beta ในวันที่10เดือน10นี้แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดวันไหนเปิดทดสอบตอนนี้อาจจะเปิดทางด้านของต้นปีก็เป็นไปได้ดังนั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันดีกว่าครับว่าทางด้านของตัวถังซาน Open World ตัวนี้เนี่ยมันจะเจ๋งเท่าตัวที่แล้วหรือเปล่านะครับผมขอเน้นย้ำว่าอันนี้เป็น Open World อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ <laughs> โอ้โห Open World มาพร้อมกันถึง2อย่างโอเคแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android นะครับผมที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน PC ของคุณเนี่ยผมขอแนะนำเป็นทางด้านของ LD Player 9 เลยครับผมโดยทางด้านของเจ้าตัวโปรแกรม LD Player 9 เนี่ยผมใช้มาอย่างยาวนานแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรในมือถือที่ผมเอามา cast บนคอมนะครับผมก็คือใช้โปรแกรม LD Player 9 ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากใช้แล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผมอย่าลืมไปโหลดแล้วก็ใช้งานกันนะสำหรับคนที่มี PC ครับผมเอาล่ะทีนี้นะเรามาพูดถึงในด้านของตัวนี้ก่อนโดยตัวนี้เนี่ยเขาได้มีการปล่อยวิดีโอโปรโมทซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นวิดีโอโปรโมทจากทางทีมงานเพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะเป็นจริงและก็ไม่เป็นความจริงนั่นเองครับผมมันอาจจะโอเวอร์อะไรอย่างงี้ใช่ปะและก็ตามประกาศเนี่ยเขาจะมีการเปิดทดสอบในวันที่10เดือน10ดังนั้นในวันที่10เดือน10คุณรอดูเลยวิดีโอของผู้เล่นถ้าเกิดว่าผู้เล่นเขาปล่อยมาแล้วนะครับผมมันเหมือนกับตรงต้นฉบับเป๊ะๆโอ้โหก็บอกได้เลยว่าลำบากครับผมจะเล่นตัวไหนดี Open World แบบมีทั้ง2อย่างตัวนั้นก็ภาพสวยตัวนี้ก็ภาพสวยอีก <laughs> โอเคอันนี้เป็นภาพคลิปคร่าวๆนะครับผมนี่สภาพอากาศภายในเกมเป็นยังไงโคตรที่จะแบบดูดีเลยใช่ไหมไม่แพ้เกมนั้นนะครับผมเรามาดูเรื่องระบบการต่อสู้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้อันนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะว่ามันมีแบบ detail ที่แบบแตกต่างจาก Open World ไอตัวนั้นน่ะซึ่งไอ Open World ตัวนั้นเนี่ยมันจะมีแบบยังไงมันไม่มีวงแหวนนะครับผมตัวนี้รู้สึกว่าการกดใช้ทักษะเนี่ยจะมีวงแหวนโผล่ขึ้นมาด้วยนะแล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้ปล่อยออกมาทั้งหมดโดยไอตัว Open World ที่แล้วเนี่ยเขาปล่อยออกมาก็คือครบเครื่องเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอะยกตัวอย่างไงดีทั้งระบบการว่ายน้ำทั้งระบบการต่อสู้ทั้งเรื่องระบบแบบว่าเฮ้ยเราสุ่มตัวละครมาเราทำอะไรได้อันนี้ก็แบบโผล่มาทั้งหมดเลยส่วนตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่นะว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้ตัวละครในการต่อสู้หรือเปล่านะหรือว่ามันจะแบบคล้ายคลึงกับตัวนั้น ถ้าคล้ายคลึงก็อยู่ที่ภาพแล้วล่ะครับผมตัวไหนภาพสวยกว่ากันก็คือเล่นตัวนั้นเนาะเอาล่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับผมในวันทดสอบเนี่ยจะเป็นเวลา 10 นาฬิกาในวันที่ 10 ตุลาคมเวลาประมาณเท่านี้นะโดยการทดสอบเนี่ยจะอยู่เป็นระยะเวลาถึง 7 วันเราก็ต้องรอดูเลยครับผมวิดีโอที่ทางผู้เล่นเนี่ยเขาปล่อยออกมาจะเป็นประมาณไหนตรงต้นฉบับ ก็แบบน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเหมือน Genshin Impact เลยปะ <laughs> เดี๋ยวดูดิปึ๊บปึ๊บเหมือนหลายๆเกมนั่นแหละมันแบบยังไงอ่ะมันเกี่ยวอ่ะมันเกี่ยวแบบนี้ได้ด้วยดิโหน ต้องรอดูกันอีกทีครับและทีนี้นะครับผมเราไปดูในเรื่องของวิดีโอโปรโมทกันดีกว่านะครับผมฉบับเต็มว่ามันจะเป็นประมาณไหนเอาละผมขออนุญาตข้ามหาก่อนนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงอะวิดีโอโปรโมทเฉยๆนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรเดี๋ยวขออนุญาตข้ามก่อนอันไหนคือวิดีโอจริงโอเคนะครับผมตรงนี้จะเริ่มเป็นวิดีโอจริงแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันครับขออนุญาตเปิดเสียงนะปึ๊บโอเค ไปดู นี่นะครับผม อันนี้เราแบบมันเป็น cutscene น่าจะแบบเริ่มต้นโอ้โหภาพถ้ามันมาอย่างนี้จริงคือสวยเวอร์นะ <laughs> ก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าผมน่าจะโพสไอ้ระบบฝนฟ้าอากาศไปแล้วใช่ไหมโอ้โหดูดิ คือมันสวยอะตัวนั้นมันจะแบบมีความคล้ายคลึงกับตัว 3D ไงและอีกตัวนี้มันจะแบบ
我要在这片大陆创造新的传说。
ออกแนวสว่างไปเลยนะครับผมแล้วตัวละครเนี่ยรู้สึกว่า ขาดแค่ตัวละครนะครับผมรู้สึกไม่สวย <laughs> ต้องรอดูครับผมนี่ระบบฝนฟ้าอากาศอันนี้ภายในป่าครับโอ้โหทำมาได้ดีจัดและ Open World แม่งดีทั้งคู่ <laughs> จะเล่นตัวไหนอันนี้เป็นสำนักข้าวเทียนครับโอ้โหเก็บรายละเอียดดีแล้วก็อันนี้คือเรื่องระบบการวิ่งครับอาจจะดูแปลกๆตาหน่อยนะ
在这片大陆上，勇敢的走出一条属于自己的路。大海前
<laughs> มันดูไม่
会
smooth อ่ะอันนี้ก็ระบบโหนปึ๊บปึ๊บใน dungeon
天不可限量，我要从来
อันนี้ก็โหนภายในสำนักนี่กระโดด
重新崛起，一定做到。
น่าจะมีระบบบินด้วยนะครับผมแม่งคล้ายๆกับไอตัว MMORPG เลย อันนี้เราน่าจะมีแบบเลือกได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกสัตว์ขี่หรือว่าเราจะใช้ปีกอะไรประมาณเนี้ยอันนี้แบบ น่าจะเลือกแบบใช้ปีกโอ้โหดูดิสำนักข้าวเทียนเก็บรายละเอียดมาดีอะแมป โคตรที่จะใหญ่โคตรที่จะกว้าง โอ้โห
若你决心承担起
อ่ะ อันนี้ก็เป็นระบบแบบ
你就要学习更多，
โอ้โห
变得更强。
คือดีอ่ะ <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นเสาอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วก็มีผลึกให้เก็บน่าจะเป็นการบูชาตามปกติคล้ายๆกับเกม Genshin Impact นั่นแหละ นี่อันนี้คือใครเนี่ยคงไม่ใช่หลงหลงใช่ไหม <laughs> โมเดลแบบแปลกๆกันทั้งนั้นอันนี้ก็คือมีใต้น้ำด้วยอันนี้ก็คือน่าสนใจเลยเกมแบบสมัยใหม่ Open World มันต้องมีใต้น้ำแล้วป่ะนี่ครับผม แล้วก็ไขปริศนาตามสไตล์เกม Open World ครับอยู่ภายใต้น้ำด้วย แล้วก็มีธนูด้วยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มันมีธนูเหรอธนูคืออะไรอ่ะวิญญาณยุทธหรืออะไร นี่อันนี้ก็คือแบบ อันนี้สัตว์ monster ใช่ไหม ดูระบบการต่อสู้ครับ dash 2รอบนะครับผมมันจะเป็นแบบคล้ายๆกับอะไรนะ เคลื่อนไหว ก้าวพริบตาหรืออะไรวะ <laughs> จำไม่ได้อันนี้ก็น่าจะเป็นอาจารย์เอ้อหลง เรื่องระบบดีอยู่นะแต่ว่าโมเดลเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินอันนี้เป็นจู่ชิงนะครับผมเห็นไหมล่องหนได้ด้วยตามสไตล์ของจู่ชิงเลย ปึ๊บปึ๊บโอ้โห การต่อสู้มันก็ดูแบบ ลอยๆอ่ะทุกคนรู้สึกไหม <laughs> มันเหมือนกับเกม Open World ที่แบบมันเป็นสมัยก่อนน่ะถ้าเกิดว่าถามว่าตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่มันเป็นค่ายเดียวกับของ Turn-Based ตัวไหนภาพสวยกว่ากันผมให้เลยว่าไอ้ตัวนั้นภาพสวยกว่าแล้วก็ระบบทุกอย่างเนี่ยเราก็เห็นเราก็ได้โอเคแล้วอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะจะภาพสวยจริงๆหรือเปล่าแล้วก็เรื่องโมเดลอันนี้ผมรู้สึกว่ามันแปลกตาผมไม่รู้อะทุกคนคิดว่าสวยไหมแต่สำหรับผมคือมันแปลกๆนะครับผมมันเหมือนกับเกมสมัยก่อนมากกว่านะ <laughs> กราฟิกมันแบบมันดูลอยๆอ่ะเอาล่ะโดยสำหรับตัวเกมเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปกันแล้วกันเนาะเผื่อใครอยากจะติดตามเกมนี้นะครับผมในวันที่10นี้ก็คือน่าจะมีวิดีโอของผู้เล่นปล่อยออกมาแบบเต็มที่เต็มคาราเบลแน่นอนครับผมภาพจะสวยไม่สวยก็ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับ Open World กับอีกตัวหนึ่งนะครับผมเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาทำคะแนนไว้แบบ สุดยอดนะครับผมทั้งแบบระบบภาพสวยโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างคือมันโอเคแหละส่วนตัวนี้นะครับผมจากวิดีโอ preview เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาทำไม่เกินจริงก็โอเคนะครับผมแล้วก็แต่วิดีโออ่ะจริงๆผมไม่แน่ใจเนี่ยทุกคนเห็นปะมันรู้สึกลอยๆอ่ะเห็นปะเนี่ยดูดิเอาง่ายๆเลยก็คือเหมือนกราฟิกไอ้พวก MMO อ่ะทุกคนพอจะเข้าใจใช่ไหม กราฟิก MMO เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้แหละนี่เห็นไหมเอาล่ะก็น่าจะมีเป็นประมาณเท่านี้ทุกคนมีความคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้างกับ Open World ตัวที่2ตัวนี้จะเรียกว่าตัวที่2ได้ไหมรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเปิดก่อนไอตัว Open World ที่แบบเป็นค่ายกับ 3D อ่ะ <laughs> ดังนั้นผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะมีการเปิดก่อนแล้วก็เรื่องคุณภาพเป็นยังไงคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองแล้วนะร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ